ดีก้า
ใจเย็นเข้าใจตังก็จะได้กลับบ้านคนละซองกันนะคะ
อันนี้ดั้งเดิมเลยใช่ไหม ลายก้นนี่เขาเรียกลายอะไรอ่ะ ลายสองลายหนึ่งหรือลายอะไรมีชื่อเรียกไหม ลายหนึ่งเลยนะ ครับอืม ฉลอมเดี๋ยวนี้สู้เขาไม่ได้เขาทำเป็นโลหะแล้วไง เห็นไหม แต่ฉลอมเงี้ยดี เออนี่ก็ดีนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถักไม่ได้สารเลยเหรอเล็กๆอ่ะ
เล็ก
ฮะ
ยังไม่ได้ทำอะค่ะ
โอ้จะทำในนี้เครื่องเครื่องไหนจะซื้อสักเจ็ดแปดสิบอัน เอาไปใส่นี่ไง เวลาเรานั่ง เรานั่งเป็นกรรมการเนี่ย ไอเด็กเขาเอาพวกขนมนมเนยมาให้มาวางกับพื้นไง เออใส่เบรกใส่เบรก แต่ต้องใหญ่ นะแต่ต้องใหญ่หน่อยใส่เบรก